สวัสดีคนดูครับ วันนี้พบกับผมนายช้างน้อยกับ Channel ลอดช่องครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการ ลง mod ภาษาไทยในเกม palworld นะครับ เกมนี้นะครับ เกมนี้นะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ จะอธิบายแบบง่ายแบบกระชับกระชับหน่อยแล้วกันเผื่อเขาไม่รู้ ขั้นตอนที่1เราต้องเข้า Facebook หรือเพจเข้าไปเพจนี้นะครับ ไม่พร้อมไม่แจกนะครับผม เพจนี้เขาแปลมาเรียบร้อย อันดับต่อไปเราก็ไปที่ นี่คลิกดาวน์โหลด ไป1จึ๊ก ขั้นตอนที่แล้วเราก็มาตรงนี้นะครับ ไปที่นี่ไงเขามีมาให้เราเรียบร้อย สำหรับคนไม่รู้นะ กดเข้าไปดาวน์โหลด ระหว่างรอเราก็ต้องรอครับ ถ้าเสียตังค์ก็เป็นพรีเมียมก็โหลดไวขึ้น แต่ถ้าไม่มีก็กดตรงนี้ รอ 3 วิ 2 วิ 1 วิ โหลดปุ๊บ พอโหลดเสร็จแล้วใช่ไหม โหลดเสร็จปุ๊บ เราก็ไปที่ไฟล์เราที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อตะกี้นี้ เราก็จะได้เป็นเวอร์ชันนี้มาปุ๊บ เราก็กานี้ออกไป กาทิ้งไปเลย ไปที่เกม Steam นี้เราเก็บไฟล์ก่อนนะเขามีวิธีติดตั้งอยู่เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่ง ก็ไปที่เกมของเราครับ กดดูข้างเกม เกมเราอยู่ไหน นี่กดคลิกจัดการ แล้วต้องไปที่คุณสมบัติ เปิดหาตรงนี้นะครับ ไปที่ติด ไฟล์ที่ติดตั้งแล้ว เปิดหาตรงนี้ เราก็จะเจอไฟล์นี้มา พอเราได้ไฟล์นี้ทำไงต่อ กดนี้ออกก่อน เดี๋ยวงง ย่อนี้ให้เล็กลง เขาจะมีวิธีติดตั้ง ไม่ยาก เขาก็บอกอยู่ ให้เราเอาไฟล์ในนี้กดเข้าไป แปลทั้งหมดเลยแล้วกันนะผม ปึ๊บ ปึ๊บ ได้อันนี้มาปุ๊บใช่ไหม นี่มันเป็นอันนี้ เราก็ดูครับ เขาบอกว่าให้ไปไว้ในไฟล์ไหน ถ้าใครไม่เจอก็นี่ นี่ไงเจอแล้ว ปึ๊บ แล้วก็ ตึ๊บ ปึ๊บ นี่ อันนี้ผมลงไปแล้วนะ แต่ผมจะลงใหม่ ให้คนจะได้ไม่งงกัน Copy อันนี้มา ลากมาก็ได้ครับ ใส่ไป กดใส่ เรียบร้อย ทีนี้ เกมเราก็จะเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะ เราไปลองดูในเกมกันเลย เห็นไหม นี่เป็นภาษาไทยเรียบร้อย แต่ถ้าพวกนี้มันก็จะเป็นยังเป็นภาษาของเขาอยู่ กดปิดในเกมก็เราก็จะเป็นภาษาไทยอย่างที่เห็นนี่เลยครับคนดูครับ แล้วก็เครดิตกับตรงนี้เลยนะครับ เครดิต ยังไงก็นี่ก็คือ ติดตั้งเป็นภาษาไทยสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะ ยังไงก็ฝากคนดูครับ กดติดตาม กดถูกใจให้ช่องด้วยนะครับ โอเคครับ เจอกันเกมหน้าครับ